จ้า สวัสดีจ้าเนาะ มื้อนี้พี่นงคราญ พี่นงคราญ Channel นะคะ มาหัดไลฟ์สดเนาะ ไลฟ์สดวันนี้ก็ไลฟ์สดกินข้าวเนาะ วันนี้พี่นงมีลาบหมูจ้ะ มีลาบหมูเนาะ มีลาบหมู แล้วก็มีปลาเค็มปลาตะเพียนจ้ะ มีปลาเค็มปลาตะเพียนเนาะ นี่จ้ะ ข้างล่างนี่เป็นปลานิล ปลานิลหั่นชิ้นนะคะ ปลานิลหั่นชิ้นเนาะ แล้วก็มี แล้วก็มีแตงโม มีแตงโมเนาะ แตงโมแดงๆหวานๆเลย และขาดไปไม่ได้ก็คือผัก ผักของพี่นงนะคะ ผักบุ้ง ผักบุ้งยอดเล็กอ่อนๆนะคะ เนี่ย ผักบุ้งยอดเล็กๆอ่อนๆเนาะ อ่า เราจะมาทานกัน มาทานข้าวกับพี่นงนะคะ ขอบคุณสวัสดีสำหรับคนที่เข้ามารับชมนะคะ เพราะว่าเพิ่งหัดไลฟ์จ้ะ เพิ่งหัดเล่น เพิ่งหัดไลฟ์ เพิ่งเข้ามาใน YouTube เนาะ มาทานข้าวกันค่ะปลาตะเพียนใส่เกลือกับปลานิลเนาะ มีผักกาดด้วย แกะไม่ออก แตงโมกินกับข้าว แอมลาบปลาตะเพียนต้องกินหัวเนาะ ทอดกรอบๆแล้วก็กินหัวอร่อยดี ทดสอบไลฟ์ดูเนาะ ทดสอบไลฟ์ดู ยังไม่เคยไลฟ์สดนะ มีแต่ลงคลิปยาวจ้ะ พริก พริกอีสานบ้านเรานะคะเนี่ยพริกอีสานเนาะ แต่ ผักบุ้งสุดยอดมากเลยค่ะวันนี้ผักบุ้งได้ฝนเนาะ ผักบุ้งได้ฝนอร่อย กรอบ อืม ร่วง ปลาเค็มสุดยอด แมวมากวน แมวมานั่งรอกิน กินข้าวกับ ปลาเกลือกับแตงโมเข้ากันดีนะคะใครไม่เคยกินลองให้ได้เลยอร่อย อร่อยสุดยอดข้าวกับปลาเกลือกับแตงโม แมวเลี้ยงแล้วมันก็มากวนเหมือนเดิม มันเห็นเรากินมันก็มากินเหมือนเดิม เสียงสะท้อนเพราะว่าตั้งที่โต๊ะจ้ะ เสียงสะท้อนตั้งที่โต๊ะเนาะ วันนี้มีลาบจ้ะ ลาบหมูกินกับผักบุ้งอ่อน ยอดฟักทองอ่อน ล้างแล้วนะ ยอดฟักทองอ่อน ใครไม่เคยลองเลยจ้ะยอดฟักทองอ่อนหวาน หวานอร่อย เก็บมาสามยอดกินหมดแล้ว ยอดฟักทองอ่อน สุดยอด หวาน พริกหลอ พริกหลอบึงกาฬเอามาปลูกเอง ต้นหอม ต้นหอมต้นใหญ่ๆ ล้างแล้ว ฉากหลังตามธรรมชาติ ปลานิล หัวปลานิล อืมหอมเผ็ด ฉากหลังธรรมชาติจ้ะไม่เป็นไรทดสอบ ทดสอบไลฟ์สักสิบนาที เดี๋ยวเวลาไลฟ์เสร็จ เวลาไลฟ์เสร็จลงไม่เป็นอีก ลงไม่เป็นคลิปหาย คราวก่อนก็ไลฟ์แล้วคลิปหาย ไลฟ์สดหาย ธรรมชาติเนาะฉากหลังธรรมชาติบ้านเราแบบบ้านๆ ข้าวหมดแล้ว ตักข้าวมาเต็มจานกินแค่นี้ กินไม่ได้หัวมัน ขยำให้แล้วยังจะมาขออีกแมว <coughs> หัวปลาตาปลาอร่อย ตาปานิน ขอสักสิบนาทีเนาะทดสอบ ทดสอบขึ้น ขึ้นไลฟ์ลงไลฟ์บรรยายไลฟ์ทดสอบดูก่อนเนาะสะสม สะสะสมให้ถึงสี่พันชั่วโมงเนาะไลฟ์วันละสิบนาที ค่อยๆกระเถิบขึ้นกระเถิบขึ้นเนาะวันหลังก็จะเป็นยี่สิบนาทีอะไรประมาณนี้เนาะทดสอบเพิ่มเวลาแมวแย่งอยู่ข้างๆผักบุ้งเก็บมาเมื่อเช้าอ่อนมากเลย อยากจะกินให้หมดเลยค่ะเนี่ย กินหมดก็หมดนะคะเนี่ย <laughs> อ่อนมากเลยผักบุ้งได้ฝน กินสดๆ อร่อยดี ตบตูดด้วย ของมักแตงโมอร่อยกินแตงโม ข้าวไม่ติดคอ คล่องคอนะ กินข้าวกับแตงโมคล่องคอ เอาอีกสักคำหนึ่ง เห็นผักบุ้งยังอยู่ อาบน้ำยังไม่ได้ทาแป้ง หน้าดำขอบคุณค่ะ แค่นี้ก่อนเนาะ ทดสอบ ทดสอบ เนี่ยกดออกยังไม่เป็นเลย กดออกตรงไหนเนาะทีนี้ กดออกตรงไหนเนาะทีนี้ จ้าจ้ะเราตั้งกับโต๊ะเสียงมันก็เลยสะท้อนเนาะ เดี๋ยวขอเวลา ทดสอบ ออกยัง ออกหรือยังคะ <laughs> แน่ใจว่าคุณจะหยุดการตกลง